สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว chutinan sangchan นักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการประเมินคุณแม่หลังคลอดตามหลัก 13B ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนางสาวพิชยาธรศรีมานาคค่ะ
ค่ะ นักศึกษาชื่อนางสาว chutinan sangchan นะคะ เป็นนักศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ วันนี้จะมาประเมินคุณแม่หลังคลอดตามหลัก 13B คุณแม่อนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
ค่ะ B ที่ 1 Background นะคะ ค่ะ คุณแม่เคสนี้นะคะ เป็นคุณแม่ครรภ์แรกนะคะ ไม่มีประวัติการคลอดนะคะ หรือแท้งลูก ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ มาคลอดบุตรด้วยอายุครรภ์ 38 สัปดาห์นะคะ เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2565 นะคะ คุณแม่มาโรงพยาบาลด้วยอาการปวดท้องคลอดบุตรนะคะ ปากมดลูกเปิดจากปวดครรภ์มากนานกว่า 8 ชั่วโมงนะคะ สิ้นสุดการคลอด คุณแม่คลอดบุตรด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ เสียเลือดจากการคลอด 200 ซีซีนะคะ ไม่มีภาวะตกเลือดหลังคลอด และย้ายมาที่แผนกหลังคลอดเมื่อเช้าวันนี้นะคะ ประมาณเวลา 8 นาฬิกาค่ะ คุณแม่รู้สึกตัวดี ไม่มีอาการปวดแผล เป็นทารกเพศหญิง น้ำหนัก 3,500 กรัมค่ะ ค่ะ B ที่ 2 นะคะ Body Condition นะคะ ค่ะ คุณแม่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกอ่อนเพลียอยู่ค่ะ
มีปวดแผลไหมคะ
ปวดนิดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอดูภาวะซีดหน่อยนะคะ ให้คุณแม่เหลือกตาขึ้นข้างบนหน่อยนะคะ ค่ะ คุณแม่รู้สึกตัวดีนะคะ พูดคุยถามตอบรู้เรื่องค่ะ ไม่มีอาการปวดแผลแต่มีอาการอ่อนเพลียเล็กน้อย Capillary Refill Time คืนกลับมาปกติค่ะ ไม่มีภาวะซีดนะคะ ต่อไปนะคะ Body Temperature and Blood Pressure นะคะ โดยเป็นการประเมิน Vital Sign ของมารดาหลังคลอดนะคะ เพื่อประเมินภาวะไข้นะคะ หรือ Axillary Fever นั่นเองค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะสอดประหลอดไว้ที่ใต้รักแร้คนไข้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจับชีพจรดูนะคะ จับชีพจรเป็นเวลา 1 นาทีนะคะ ค่ะ เมื่อจับชีพจรเสร็จแล้วนะคะ ก็นับอัตราการหายใจของคนไข้เลยนะคะ แต่มือยังคงจับที่ชีพจรอยู่นะคะ และนับการหายใจต่อเป็นเวลา 1 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อนับการหายใจเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยมือจากชีพจรได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะทำการวัดความดันนะคะ
ขออนุญาต
ค่ะ เมื่อวัดความดันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บอุปกรณ์นะคะ ปลดอุปกรณ์จากคนไข้นะคะ ค่ะ คุณแม่รายนี้นะคะ เทมนะคะอยู่ที่ 37.2 ไม่มีไข้นะคะ ชีพจรอยู่ที่ 78 ครั้งต่อนาทีปกติค่ะ อัตราการหายใจอยู่ที่ 20 ครั้งต่อนาทีปกตินะคะ ความดันโลหิตอยู่ที่ 130 กับ 70 มิลลิเมตรประหลอดปกติค่ะ ค่ะ ต่อ B ต่อไปนะคะจะเป็น breast and rectus นะคะ ค่ะ จะเป็นการประเมินเต้านมนะคะ เราจะทำการขออนุญาตคนไข้ทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะทำการตรวจทุกครั้งนะคะ คนไข้คะขออนุญาตนะคะ ค่ะ พอคนไข้อนุญาตแล้วนะคะ เราก็จะทำการดูลักษณะของเต้านมนะคะ ดูว่าเต้านมมีลักษณะเป็นเช่นไรนะคะ สมมาตรกันดีไหม ดูความตึงตัวของเต้านมด้วยค่ะ แล้วก็คลำดูเต้านมนะคะว่ามีก้อนหรือเปล่านะคะ ดูลานนมว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มีความยืดหยุ่นดีไหม แล้วก็ดูความยาวของหัวนมนะคะ โดยปกตินะคะ หัวนมจะปกติจะอยู่ที่ 1-1.5 เซนติเมตรค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินเต้านมของมารดาหลังคลอดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องคลำดูนะคะว่าที่เต้านมของมารดาหลังคลอดนะคะ มีก้อนไหมนะคะ โดยเราจะคลำเป็นรูปก้นหอยนะคะ คลำทั้งสองเต้านะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการประเมินหัวนมของมารดาหลังคลอดนะคะ โดยเราจะใช้นิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือนะคะ วางที่บริเวณลานนมอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางจากห่างจากหัวนมประมาณ 1 นิ้วนะคะ แล้วกดลงไปค่ะ หัวนมจะยื่นและพุ่งออกมานะคะ ค่ะ ความยาวปกตินะคะจะอยู่ที่ 1 ถึง 1.5 เซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะจะดูว่าน้ำนมของมารดานะคะ มีการไหลหรือเปล่านะคะ โดยการบีบนะคะ ลักษณะการวางก็คือใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้เหมือนเดิมนะคะ วางไปที่บริเวณลานนมนะคะ แล้วค่อยๆรูดขึ้นมานะคะ ถ้ามารดามีน้ำนมนะคะ นมจะพุ่งออกมาเลยค่ะทำแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ B ต่อไปค่ะ จะเป็น B Belly and Fundus นะคะ เราจะประเมินหน้าท้องของคนไข้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ หน้าท้องของคนไข้นะคะ มีลักษณะนูนนะคะ มีเส้น striae gravidarum นะคะ แล้วก็เส้น linea nigra นะคะ ขออนุญาตคลำยอดมดลูกนะคะ ค่ะ ระดับยอดมดลูกนะคะ ลดต่ำลงกว่าสะดือประมาณ2 finger breadth นะคะ เป็นการลดปกติของการลดของระดับยอดมดลูกค่ะ ค่ะ B ต่อไปนะคะ Bowel Movement ค่ะ คือการประเมินการทำงานของลำไส้นะคะ เนื่องจากมารดาหลังคลอดมักจะได้รับการงดน้ำงดอาหารก่อนที่จะคลอดนะคะ โดยเราจะดูการตึงตัวของหน้าท้องก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะฟังเสียงนะคะ ฟังว่ามีเสียงลำไส้เคลื่อนไหวไหมนะคะ ปกติลำไส้จะเคลื่อนไหวอยู่ที่ 6-12 ครั้งต่อนาทีค่ะ ค่ะ Bowel Movement ของคุณแม่หลังคลอดปกตินะคะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ 10 ครั้งต่อนาทีค่ะ ค่ะ B ต่อไปนะคะคือ B bladder ค่ะ ค่ะ คุณแม่หลังจากออกมาจากห้องคลอดคุณแม่ปัสสาวะหรือยังคะ
ปัสสาวะแล้วค่ะ
ปัสสาวะเองไหมคะ
ปัสสาวะเองค่ะ
สีน้ำปัสสาวะปกติดีไหมคะ เป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองจางๆค่ะ
คุณแม่มีอาการปัสสาวะแสบขัดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วมีเลือดปนออกมากับปัสสาวะไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ นั่นน่ะลืมไปแล้ว ช่วยด้วย
ใจ
เดี๋ยวก็จับ
ไม่มีของ
มาทัน ไม่ได้หลาย take นะเนี่ย ค่ะ B ต่อไปนะคะคือ B bladder นะคะ ค่ะ คุณแม่หลังออกมาจากห้องคลอด คุณแม่ปัสสาวะเองไหมคะ
ปัสสาวะเองค่ะ
สีปัสสาวะของคุณแม่เป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองจางๆค่ะ
ไม่มีเลือดปนออกมากับปัสสาวะนะคะ
ไม่มีค่ะ
แล้วคุณแม่ปัสสาวะมากหรือน้อยคะ
ปัสสาวะมากค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ค่ะ ถ้าคุณแม่ปวดปัสสาวะนะคะ ให้รีบปัสสาวะทันทีนะคะ ไม่ให้กลั้นปัสสาวะนะคะคุณแม่เคสนี้นะคะ ปัสสาวะเองนะคะ ไม่มีเลือดออกเวลาปัสสาวะไม่แสบขัดค่ะ แล้วก็ไม่มีการโป่งตึงของกระเพาะปัสสาวะนะคะ ค่ะ B ต่อไปนะคะ จะเป็น B bleeding and lochia นะคะ ค่ะ bleeding and lochia นะคะ จะเป็นการประเมินน้ำคาวปลาในคุณแม่หลังคลอดนะคะ ค่ะ โดยจะให้คุณแม่นะคะ ชันขาและแยกขาออกจากกันนะคะ เพื่อที่เราจะประเมินสีน้ำคาวปลาได้ค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ คือเซต flushing นะคะ bedpan ค่ะ ถุงมือค่ะ sterile water นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็เตรียมขยะนะคะ แล้วก็เตรียมผ้าอนามัยที่จะสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่จะทิ้งผ้าอนาเปิดพอเปิดผ้าถุงของคุณแม่แล้วนะคะ เราก็จะอย่าเพิ่งทิ้งผ้าอนามัยนะคะ เราก็จะเปิดดู lochia ก่อนนะคะว่าเป็นสีอะไรนะคะ โดยระดับสีของ lochia มีดังนี้นะคะ 1นะคะ lochia rubra นะคะ จะเป็นสีแดงเข้มนะคะจะอยู่ใน 1-3 วันแรกของคุณแม่หลังคลอดค่ะ 2 นะคะ lochia serosa นะคะ จะเป็นสีชมพูค่ะ จะอยู่ใน 4-6 วันของคุณแม่หลังคลอดค่ะ 3 นะคะ lochia alba นะคะ จะเป็นสีขาวเหลืองนะคะ จะอยู่ใน 10 วันของคุณแม่หลังคลอดนะคะ เมื่อประเมินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำผ้าอนามัยนะคะ ทิ้งขยะได้ค่ะสำหรับคุณแม่เคสนี้นะคะ lochia ของคุณแม่นะคะ เป็นสีแดงเข้มค่ะ หรือ lochia rubra นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการ flushing ให้คุณแม่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าอนามัยก็ถือเป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ พอเราประเมิน lochia เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการทำความสะอาดบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ โดยเราจะเสิร์ฟ bedpan ก่อนนะคะ แล้วก็เปิดเซต flush ค่ะ แล้วเท sterile water ให้ชุ่มนะคะ เหลือสำลีแห้งไว้ 1 ก้อนค่ะ เราจะเริ่มทำการ flush เลยนะคะ โดยสำลีก้อนที่ 1 นะคะ เราจะ flush บริเวณ mons pubis จากด้านไกลตัวมาด้านใกล้ตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเช็ด labia majora จากด้านไกลตัวก่อนนะคะ เช็ดจากบนลงล่างค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะเช็ด labia majora ด้านใกล้ตัวนะคะ จากบนลงล่างเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการแหวกนะคะ เพื่อจะเช็ด labia minora ค่ะ ค่ะ พอแหวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเช็ด labia minora ด้านไกลตัวก่อนนะคะ แล้วก็เช็ด labia minora ด้านใกล้ตัวค่ะ ค่ะ พอเช็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะประเมินแผลฝีเย็บได้นะคะ เพราะเราจะเห็นแผลฝีเย็บชัดเจนค่ะ ค่ะ โดย B ต่อไปนะคะคือ B bottom นะคะ การประเมินแผลฝีเย็บนะคะ โดยเราจะใช้หลัก REEDA นะคะ ค่ะ หลัก REEDA นะคะ R นะคะ ก็คือ redness นะคะ ประเมินว่ามีแผลแดงไหมนะคะ E นะคะคือ edema ค่ะ ว่าแผลบวมหรือเปล่าค่ะ E นะคะคือ ecchymosis นะคะ มีช้ำเลือดไหมนะคะ แล้วก็ D นะคะคือ discharge ค่ะ ดูว่าแผลนะคะมีสารคัดหลั่งไหมค่ะ แล้วก็ A ค่ะ approximate นะคะ ก็ดูว่าลักษณะของแผลฝีเย็บนะคะ เสมอกันไหมนะคะ ค่ะ พอประเมินแผลฝีเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการเช็ดสำลีก้อนที่ 6 นะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ เป็นสำลีที่ชุบ normal เอ้ย sterile water นะคะ ลงจาก clitoris ไปถึง anus เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เช็ดอีกครั้งนะคะ ด้วยสำลีแห้งค่ะ บริเวณ clitoris ไปถึง anus เหมือนกันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผ้าอนามัยให้คุณแม่หลังคลอดปกตินะคะ แล้วก็จัดท่าคุณแม่หลังคลอดให้สุขสบายค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
B ต่อไปนะคะคือ B blue นะคะ คือการประเมินสภาพจิตใจของคุณแม่หลังคลอดนะคะ ประเมินภาวะซึมเศร้านะคะ โดยเราจะสังเกตจากการที่คุณแม่นะคะ พูดคุยกับพยาบาลดีไหมนะคะ หรือพูดคุยกับครอบครัวดีหรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับคุณแม่รายนี้นะคะ ไม่มีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ไม่มีอาการเบื่อหน่ายหรือวิตกกังวลหลังคลอดค่ะ สามารถพูดคุยกับพยาบาลได้ดีค่ะ แล้วก็เป็นมิตรกับครอบครัวค่ะ ค่ะ B ต่อไปนะคะ คือ bonding and attachment นะคะ คือการประเมินสัมพันธภาพระหว่างมารดากับบุตรนะคะ ดูลักษณะการอุ้มการกอดลูกนะคะ ค่ะ B ต่อไปนะคะคือ belief and model นะคะ คือการประเมินความเชื่อนะคะ ค่ะ กลับบ้านไปคุณแม่จะอยู่ไฟไหมคะ
อยู่ค่ะ
ค่ะ คุณแม่มีการอยู่ไฟหลังคลอดนะคะ แสดงว่าคุณแม่มีความเชื่อเรื่องการอยู่ไฟหลังคลอดค่ะ ค่ะ B สุดท้ายนะคะคือ baby นะคะ คือเราจะประเมินร่างกายของทารกนะคะว่ามีความผิดปกติไหมนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งต่อไปพบแพทย์หรือเฝ้าระวังได้ทันทีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบการประเมินเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ